Du skulle annars kunna öppna upp den.
Vad öppnade så här?
ไอจ้ามาซอยปีเน่ ปูนิดอีปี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  สวัสดีค่ะมาได้กินเผา วันนี้จะกินพริกย่าง บ้านๆสบายสบายสไตล์ปอบสวีเดนนะคะ <laughs> โอ้ยนมเหี้ย นมเหี้ยนมแม่เหี้ย นมแม่มันเหี้ย นมกระซังถอนนมลูกสองอะไรค่ะนมเหี่ยวนมย่าน
ช่วยด้วยจ้ะ
ให้เหี่ยวยันย่านนี่แหละค่ะพี่น้องนม
Så nu.
นมหนึ่งนมสองเอ้ยตีนหมูนะคะไม่ได้กินตีนนะคะ แต่ไม่ได้กินตีนผัว
Nu ska vi lägga ner
บ่ได้กินตีนบักแอน เดียดดอก
choklad i det här.
บ่ได้กินตีนบักแอนเดียดดอกพี่น้อง ตีนหมูกับ
Mm.
พริกสด
Jag vet inte att det kommer vara bra.
Vi får se. Vi får väl prova.
โอ้ยท้องห้องห้าแดกดักนี่สวัสดีค่ะ ท้องมันห้อง เดี๋ยวไปเอานี่พวกเจ้าเบิ่งก่อนเด้อ ทำอะไรคะ วัดป๊าป๊าไปเล่นดิ สารมีซื้ออันนี้มาให้ส่งซื้อตีนอยู่ค่ะไม่ได้กินตีน
Jag ska göra med väskan.
ไม่ได้กินตีน
Kylen. Jag vill äta upp den.
โอ้ยนมมันก็สวดนะเวลขอโทษนะคะ
Det får du bestämma.
แฟนคลับแฟนเพจป้าป้านานาค่ะ บ่บอกกับบ่ได้หัวบ่หัวกับบ่ได้ไห้ไห้แม่มาโลดทั้งกินทั้งไห้ กินแบบนี้ก็ได้ไหมพี่น้องจะเปล่าเด้อ กินแบบนี้ก็ได้นะคะเนี่ย
Med skalet!
ฝรั่งเขาเจ้าตัดกินแบบนี้เลยได้พี่น้อง
Ja, det är klart.
เดี๋ยวหนูจะทำให้ดูนะ เป็นแบบนี้ก็มี แต่ว่าหนู เอาใส่มันอันนี้เจ้าค่ะ บ้านๆนี่แล้วค่ะกราบสวัสดีอีกเช่นนึงก่อน พริก เห็นไหมคะ ใช้แรงนมกระทุ่งไปเจ้าค่ะ <laughs> แล้วป๊าป๊า เมียเธอใส่แหงนมกระทุ่ง ตีนหมู อยู่ปากซอยกับบ่มีเด้อตีนหมูก็ได้นะพี่น้องเนาะ สั่งกับพี่เคย สารมีนี่แหละ หั่นมันดูสิ แบบว่าฝรั่งเขากินแบบนี้ไงกูลง นะคะแบบเขาเจ้าพกไปนู่นไปนี่นั้น ผู้มักกินตีน แต่ว่าข่อยอุ่นมัน ผักไทยเนาะพี่น้อง สบายดี เป็นยังไง อืม
Lite smalare också.
ก็ยังเอ็นเดีย
Mm.
ทำอะไรปะปะ
Do dessert. Banana with chocolate.
อืม
Try it first time. No, I don't eat big feet.
กินตีนหมูฉันกินเอง อืม Papa where to buy?
Have normal shops. Or from Johnny.
In Sweden we buy like normally shop.
Yeah, in food store shop. Or you can buy from John, UK Meat.
เดี๋ยวแฟนคลับสิทานเองนะ แล้วก็ฝรั่ง อุ้ยนี่แซ่บพี่น้องเอ้ย
Ja.
ซื้อตามร้านทั่วไปมันสิมีพี่น้องร้านเกี่ยวกับหมูหมูมามาโอ้หมูหมูใกล้ๆนี่แหละ
Får vänta lite med det här blir varmt. Får ta fram en liten sked också. Nu kan du ta. En tallrik har jag tagit fram till dig här borta.
ดูดมือยิ่งอร่อยเจ้าค่ะ
20.
18, 17,
Ta fram en liten sked.
น้องหนูนากินกับแม่ไหมคะ
15,
น้องนากินกับแม่ไหม
13, 12,
น้องนากินกับมาม่าไหม
10, 9,
กินกับมาม่าไหมมันเค้กเลยค่ะลูก
6.
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2.
3. Tror den är klar då? Tror chokladen är smält?
Ja. Men pappa!
Den smälte inte alls.
Nej. Och den bananskalen.
<laughs> Ja, men det ska bli så. Men den där
Fast choklad.
borde ju ha smält.
Ja.
Ta skeden.
Men jag vill inte äta.
Jag ska kolla.
Jag ska inte äta, pappa.
Och Bella, den är smält.
Ja. อะไร
ตีนหมูค่ะ
ฮะแต่ว่าหนูไม่ชอบมันเป็น
กินนี่ก็ได้
ให้หนูกินอันนี้ ช่วย
ได้เลย
ช่วยหนูได้ไหม อร่อย
อร่อยนะ มันไม่ได้แค่มันเป็นช่องฟิตด้วยค่ะเนี่ย มันไม่ได้ใช่ช่องฟิตอันเนี้ยมันเหนียวด้วยตัวของมันความอ้วนของมันเอง กินแล้วก็อ้วนตุอ้วนตุ้ยกินแล้วก็ เด้งดึงด้วยค่ะ
Ja.
มาเวทวิซี
Förlåt?
อ๋อร้อน เมียไม่ชอบกินขนมหวานหรอก
Jag tänker inte att äta.
Vad ska vi käka?
เนี่ยมันก็เป็นวุ้นความเหนียวของ
Sallad?
ตีนหมูแหละค่ะ
Ja! Fast det måste vara.
Nej, jag har inget, jag kan inte göra sallad hemma. Jag har inte så mycket råvaror.
อ้วน
Ta någon
แต่มัก สร้างหัวมัน
ฮะ
Måste bli tjockare lite.
Jo, jag ska i.
ไงบ้าง แซ่บ โอ้พกพาสะดวกใครชอบตีนนะคะเนี่ย นิ่มๆ ตุ้ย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 ฮะเอา
อันนั้นอะไร
ตีนมันเลยอ่ะกินให้ป้าป้านะดูก่อน เอาเลยทำอย่างนี้เลย แล้วก็ อร่อยมากค่ะ คำใหญ่ๆนิ่มตุ้ยๆนะคะ อร่อยมาก
นี่เสียงเนี่ย
คือถูก อร่อย กินเลยกินเลย แม่ขี้มูกออกขอโทษด้วยค่ะแม่ก็โอ้ยเป็นหวัด อันนี้น่าอร่อยค่ะ
ทำไมเป็น
ถ้าไม่เป็นกินกับแม่สองคน นี่กัดตรงนี้ก็ได้อันนี้กัดนิ่มๆตรงนี้อ่ะนิ่มๆดูกัดดู
ไหน
มันก็เป็นเนื้อเหนียวๆนั่นแหละเวลาเราไป เอาไปอุ่น มันก็เป็นน้ำซุปนั่นแหละเนี่ยที่มันเหนียวๆเนี่ยแต่ฝรั่งเขาชอบกินกันเด้งๆแบบนี้แหละ คนที่ชอบกินตีนหมู ลูกกินแทน วุ้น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 ไม่ได้ค่ะ ป้านาดูดิวุ้นเหนียวเหนียว กดเลย ไปแล้วค่ะ